ประกาศแล้วครับ โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 กระทรวงมหาดไทยได้ออกประกาศเรียบร้อยแล้วครับ จากที่รอมานาน ปีนี้ประกาศช้าหน่อย มาดูกันว่าในปีงบประมาณ 2568 นี้ มีจังหวัดไหนที่เป็นเป้าหมายในการลงพื้นที่เดินสำรวจออกโฉนดให้กับประชาชนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 58 วรรคแรก แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดิน ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2528 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เห็นสมควรประกาศกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดังนี้ครับ จังหวัดแรก 1. จังหวัดกระบี่ 2. จังหวัดกาญจนบุรี 3. จังหวัดกาฬสินธุ์ 4. จังหวัดกำแพงเพชร 5. จังหวัดขอนแก่น 6. จังหวัดจันทบุรี 7. จังหวัดฉะเชิงเทรา 8. จังหวัดชลบุรี 9. จังหวัดชัยนาท 10. จังหวัดชัยภูมิ 11. จังหวัดชุมพร 12 จังหวัดเชียงราย 13 จังหวัดเชียงใหม่ 14 จังหวัดตรัง 15 จังหวัดตราด 16 จังหวัดตาก 17 จังหวัดนครนายก 18 จังหวัดนครปฐม 19 จังหวัดนครพนม 20 จังหวัดนครราชสีมา 21 จังหวัดนครศรีธรรมราช 22 จังหวัดนครสวรรค์ 23 จังหวัดนราธิวาส 24 จังหวัดน่าน 25 จังหวัดบึงกาฬ 26 จังหวัดบุรีรัมย์ 27 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 28 จังหวัดปราจีนบุรี 29 จังหวัดปัตตานี 30 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 31 จังหวัดพะเยา 32 จังหวัดพังงา 33 จังหวัดพัทลุง 34 จังหวัดพิจิตร 35 จังหวัดพิษณุโลก 36 จังหวัดเพชรบุรี 37 จังหวัดเพชรบูรณ์ 38 จังหวัดแพร่ 39 จังหวัดมหาสารคาม 40 จังหวัดมุกดาหาร 41 จังหวัดยโสธร 42 จังหวัดยะลา 43 จังหวัดร้อยเอ็ด 44 จังหวัดระนอง 45 จังหวัดระยอง 46 จังหวัดราชบุรี 47 จังหวัดลพบุรี 48 จังหวัดลำปาง 49 จังหวัดลำพูน 50 จังหวัดเลย 51 จังหวัดศรีสะเกษ 52 จังหวัดสกลนคร 53 จังหวัดสงขลา 54 จังหวัดสตูล 55 จังหวัดสระแก้ว 56 จังหวัดสระบุรี 57 จังหวัดสิงห์บุรี 58 จังหวัดสุโขทัย 59 จังหวัดสุพรรณบุรี 60 จังหวัดสุราษฎร์ธานี 61 จังหวัดสุรินทร์ 62 จังหวัดหนองคาย 63 จังหวัดหนองบัวลำพู 64 จังหวัดอ่างทอง 65 จังหวัดอำนาจเจริญ 66 จังหวัดอุดรธานี 67 จังหวัดอุตรดิตถ์ 68 จังหวัดอุทัยธานี 69 จังหวัดอุบลราชธานีครับ ทั้งนี้เขตจังหวัดดังกล่าวไม่รวมท้องที่ที่ทางราชการได้จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวรและที่ดินต้องห้ามมิให้ออกโฉนดที่ดินตามข้อ 14 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พ.ศ. 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 เช่น ที่สาธารณประโยชน์ เขตป่าสงวนแห่งชาติ เขตอุทยานแห่งชาติ ที่ภูเขา ที่เขา ปริมณฑลรอบที่ภูเขา ที่ภูเขา 40 เมตร พื้นที่ที่มีความลาดชันเกิน 35% และที่สงวนห่วงห้ามอื่นๆเป็นต้นครับ ประกาศณวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นี่ก็เป็น จังหวัดที่จะทำการเดินสำรวจออกโฉนดในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ครับ มีทั้งสิ้น 69 จังหวัดในปีงบประมาณ 68 นี้ นั่นก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 จนถึงเดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นห่วงระยะเวลาดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดครับ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนใน 69 จังหวัดในปี 2568 นี้ เตรียมรอรับการดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดจากกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ได้โฉนดที่ดินเป็นของตัวเองได้เลยครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ในห้วงของการเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ ปีงบประมาณ 2568 ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเดินสำรวจออกโฉนด ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลาย ๆ ท่านที่กำลังเฝ้ารอโครงการนี้ว่าปี 2568 มีโครงการออกมาหรือยัง ซึ่งขณะนี้มีการประกาศโครงการออกมาแล้วครับ ซึ่งปีนี้มีถึง 69 จังหวัดด้วยกัน มีจังหวัดไหนเป็นจังหวัดที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฝ้ารอกันบ้างครับ มีจังหวัดไหนที่พ่อแม่พี่น้องได้โฉนดที่ดินจากการเดินสำรวจออกโฉนดปีที่แล้วบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความคิดเห็นบอกกล่าวบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดที่เหลือที่จะมีการดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดในปีงบประมาณ 2568 นี้ได้รับทราบก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม และหากเป็นประโยชน์ฝากแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนใน 69 จังหวัดได้ทราบข้อมูลข่าวสาร ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเดินสำรวจออกโฉนดในปี 2568 นี้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ผมจะนำข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องที่ช่องนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ